สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากะ พาพ่อแม่พี่น้อง FC ออกมาวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะ ที่วัดที่อยู่บ้านนนทิยาที่มีอ่างน้ำมนต์นะคะ สินที่แล้วอ่างน้ำมนต์บ่มีนะคะ เพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นบ่ได้อยู่นะคะ เพิ่นไปปฏิบัติธรรมอยู่นอกสถานที่ไปจังหวัดยโสพึ่งมานะคะ ไปเป็น 11 12 มื้อนะคะพึ่งมาก็เลยบ่มีแนวทางให้นะคะ เพิ่นจะเฮ็ดให้คือวันที่คืนวันที่ 28 นนทิยาสมาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง FC ชมนำกันคือเช้าวันที่ 29 นะคะเฮาก็ค่อยมาติดตามนำกันว่าเลขอ่างน้ำมนต์วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วง งวดนี้จะเป็นแบบใดนะคะ งวดที่ผ่านมานี่3โตแตกนะคะ มีเลข 8 เลข 0 เลข 7 เลข 6 นะคะ เลขก็ออก 807 นะคะ หลายท่านหลายคนก็รอว่าย่ำใดจะมีเลขอ่างน้ำมนต์นะคะ นนทิยาก็ยืนยันตรงนี้ว่า วันที่ 29 นะคะ ถึงจะมีเลขอ่างน้ำมนต์นะคะ แต่ว่าในคลิปนี้ จะมีตั้งแต่เลข รถที่พัน อัญเชิญปูฤาษีกับ ปูศรีสุโธมานะคะ องค์ปูพญานาคนะคะ จะเป็นหมายเลขทะเบียนตัวใดนะนนทิยาจะพาไปชมน้ำกันนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในทางช่องเลยเด้อค่ะเด้อ รู้สึกว่างวดที่ผ่านมานี่เข้า13 คลิปนะคะนนทิยาก็ตามให้ไปแล้ว 11 คลิปเหลือ 2 คลิปที่ตามบ่ทันได้นะคะ คือคลิปเลขอ่างน้ำมนต์วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงกับคลิปเลขพระอยู่ในถ้ำนะคะ เป็นเลขของนาดานะคะ พระอยู่ในถ้ำนี่ นาดาเพิ่นไปธุระอยู่จังหวัดอุบลบ่ทันได้กลับมานะคะ ถ้าเพิ่นกลับมาแล้วเพิ่นจะตามให้นะคะ ว่าเลขพระอยู่ถ้ำเนี่ยเพิ่นจะให้เป็นโตใดนะคะงวดที่ผ่านมานี่ก็ให้65 65 62 92 95นะคะ เลขก็ออก 92 ตรงๆนะคะ งวดนี้จะเป็นตัวใดเราก็ค่อยมาติดตามน้ำกันนะคะ เหลือ2คลิปที่ตามมาทันได้นะคะ เดี๋ยวอ่างน้ำมนต์กับบ่เกินวันที่ 29 นะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะมาถ่ายเป็นคลิปให้ชมน้ำกันนะคะ นะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะให้เบิ้งทะเบียนที่เพิ่นเอา องค์พระปู่ฤาษีมานะคะ เพื่อ
อยู่เนี่ยสองนี่
วันนี้ตัวประสิทธิ์ง่ายแล้วเชียร์อยู่หรอกเลยว่าเลย
อ้อมไปอ้อมมาพอเสือมีเลขอยู่บ่ค่ะน้ำปูพระฤาษีมีเลขบ่
มีจ้ะ
เห็นตัวใดคะนี่มีตัวนี่
มีอยู่
<laughs> พ่อใหญ่เสียแล้วว่ามีอยู่นะ
เรา บ่ทันได้เบิ่ง ไม่มันไปไกลกันหลายแท้ แล้วเพิ่น อย่างว่าเบิ่ง
ไงเพิ่นเล่งใส่เสาที่ผมว่า
ลบ 18นะ
อ๋อ
เพิ่นเล่งใส่เสา
นี่ กว้างตัวนี้กับตัวนั้นเบิ่งมันนั่นนะ
นะคะองค์ปู่พระฤาษีนะคะ
อยู่กับโบกบ่ได้เล็กใส่เสาเด้ เพิ่นนั่งอยู่โบกเนาะ
เพิ่น
หาศูนย์กลางให้เพิ่นอยู่โบก
มาองค์น้อยเนาะ องค์บ่ใหญ่
เขาจะมาบ่ได้จะมาส่งแล้วเมื่อ
นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะพาซองเด้อค่ะเด้อ
เออ
วันนี้เสียมาเบิ่งเลขเนี่ยนี่
เห็นแล้วบ่
เห็นตัว
เพิ่นให้แล้วบ่
หายตัว
โอ้
หมูเจ้าย่างอ้อมไปอ้อมมาบ่เห็นเลข
โอ้ยก็บังเอิญบ่เคยเห็นเนาะ
อันนี้เลขนี่37บ่นะเอาเบิ่งผ่านกล้องเด้อนะเลข37นะ37ถึง 33พ่อใหญ่
นี่ขยายมัน
อ่านะคะ
ตามยังมันขยายดู ขึ้นแล้ววะ
เอาเบิ่งบ่ออก
37 บ่
บ่เห็น
อืม
เลข7หลาย
เออแม่นี่ดีไปส่ง
อันน่ะคือเลข
โอ้ยมันก็แจ้งอันนี้มันก็แจ้งกันเนาะหรือมันไปส่งคือ
ไข่อัน คือเลข05บ่เยสุมาเบิ่งคือเลข05บ่เนี่ย นะ เนาะ
50
05นี่0ใน5
0537
0537
ใช้ขยายเพชรหม่องใด
กันนี่เด้ อันนี้ค่ะ
เออขยายก็นั่นมันพัก
โอ้
ย่ำขยายเขาก็เลือกขึ้นซี่
เขาอันนั้นซ่องเมืองพระรูปพระอีหยังมันเห็นมันบ่
นะคะ
ครับ
เออวันอันนี้เขาเบิ่งกล้องนี่ครับเพราะมันเห็นตาเป้านี่มันสิต่าง
ไม่ได้ขยาย มองตาเป้าว่าเห็นได้อเบิ่งผ่านกล่องจังเห็น เดี๋ยวสิฟ้ากำลังซี่ซอง บางที่ขยายเกินไปตัวเลขก็แตก เบิ่งน้ำฐาน ปูฤาษีเนี่ยนะคะเพิ่นเพิ่งเอามาส่งมือนี่เพื่อปูให้โชคให้ลาภ อยู่น้ำฐานเพิ่นนะคะ ซ่องพี่น้อง FC ซ่องเบิ่งเองนะคะ ว่าจะเห็นตัวใดนะคะ นนทิยาอาจจะตาบ่ดีบารมีบ่หลายนะคะ ครั้งนี้ ถ้าเบิ่งบ่เห็นก็สิพาไปซ่องทะเบียนนั่นนะคะ ออกมาบ่ทันเพิ่นเอาปูลงจากรถนะคะ
เห็นไหมเราแค่นั้นแหละ
จ้าสิไปซ่องทะเบียนอยู่
เออทะเบียนรถก็ 27
ทายเบิ่งน้ำขางเพิ่นก่อน อยู่ฐานเพิ่นน่ะ
27ครับ
ฐานปูฤาษีนะคะ ข้างนี้ก็มีแต่เลข03นะคะอยู่ข้างหลังก็เห็นเป็น03นะคะ นะคะ
ออกเบิ่งกัน
นะคะ แต่นนทิยาจะพาไปเบิ้งทะเบียนรถไปค่ะ นะคะรถคันนี้นะคะ ที่เพิ่นอัญเชิญปู่ฤาษีมากับองค์ปู่พญานาคนะคะ แต่ว่าความรู้สึกว่าเพิ่นว่าองค์ปู่พญานาคองค์น้อยนะคะ เพิ่นจะบ่เอานะคะ จะเปลี่ยนเป็นองค์ใหญ่กว่าเก่านะคะ แต่ว่าปู่ฤาษี เพิ่นกะอัญเชิญมาแล้วเพิ่นกะรับไว้นะคะ แต่ว่านนทิยาจะให้เห็นทะเบียนรถนะคะ รู้สึกว่าเพิ่นจะมาจากโคราชนะคะ ทะเบียนรถกไก่ลอลิง4127นะคะ นนทิยาออกมาบ่ทันนะคะ ตอนเพิ่นอัญเชิญลงจากรถนะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ถ้าตัดคู่หน้าอาจจะเป็น41นะคะ ตัดคู่หลังอาจจะเป็น27ถ้ามองภาพรวมอาจจะเป็นเลข3ตัวอาจจะเป็น127นะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะเด้อก็บ่รู้ว่าในนี้จะเป็นรางวัลใดนะคะ เพราะว่าออกได้หลายรางวัลนะคะ4127นะคะ เพิ่นอัญเชิญปู่ฤาษีมากับองค์ปู่พญานาคนะคะ เดี๋ยวนนทิยาสิพาไปเบิ่งองค์ปู่พญานาคนะคะ นะคะ องค์ปู่พญานาคเพิ่นว่าองค์น้อยนะคะบ่ใหญ่เพิ่นว่าจะเอาไปเปลี่ยนให้เป็นองค์ใหญ่กว่าเก่านะคะ นะคะ นะคะ แต่นี่ฐานนะคะเพิ่นเฮ็ดฐานไว้ถ้าปู่มาองค์ปู่พญานาคก็จะมาว่างตรงนี้นะคะ แต่ว่าปู่ฤาษีอยู่ทางนี้นะคะ นะคะ
โอ้ยหัน ไฟเบอร์อันปูที่ผมทำพ่นเนี่ย ได้เบอร์30,000 กว่าบาท ส่งอยู่เดียวกับเพิ่น
นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะไปไถ่เห็นทะเบียนอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็จะปิดคลิปเลยนะคะ ยากก็จะสรุปนะคะในคลิปนี้ นะคะก็มีเลขรถคันที่เพิ่นอัญเชิญองค์ปู่พญานาคมากับปู่ฤาษีมานะคะ อยู่วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงเนี่ยนะคะ ก็เป็นหมายเลขทะเบียนรถกไก่ลอลิง4127นครราชสีมานะคะ นนทิยาทายถ้ำให้เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะบ่ชอบก็เบิ่งเป็นการบันเทิงหรือจะชมเป็นสถิติว่างวดนี้เลขจะออกในหนีบอนะคะ นะคะนนทิยาก็จะขอยุติเลข รถที่เพิ่นอัญเชิญปู่ฤาษีกับ ปู่องค์ปู่พญานาคมานะคะ เป็นหมายเลขทะเบียนรถนี่นะคะ จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ